สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อนะครับหนองคาย วันนี้เป็นวันที่ 9 มีนามาเดินกับสหาย อ่ะให้ดู มากับช่างเสียง บรรยากาศงานใหญ่นะ หนาวรู้สึกว่าหนาวอยู่อากาศเย็น
ว่า
อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ โอ้ย
ครับเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตแจ้งหมายเลขห้องให้กับน้องๆเลยนะครับ ทางฝั่งของ เวทีที่2นั่นเองครับ
อันนี้แข่ง ROV นะ
มาดูเวทีที่1ไปด้วยนะครับ
เหมือนเห็นเวนติ
กลับมาดูที่เวทีที่1กันต่อนะครับผม
เทนโดนดึงอีกแล้วนะครับหรือว่าเทนจะหายอีกแล้วหรือเปล่าครับจังหวะนี้เทนยังไม่หายแต่ว่าเพนโดนดูดนะครับแต่ว่าโอ้โห
เหมือนเห็นเวนติ
มาเราพยายามที่จะช็อกเข้าไปครับแล้วปาดไปหนึ่งทีแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นครับ
ใช่แล้วครับเมื่อกี้เอลสูนะครับน่าจะทำ damage ให้เพื่อนได้นะครับแต่ว่าเลือกที่จะไม่ยิงและถอยออกไปก่อนน่าเสียดายมากๆครับ
อันนี้แข่ง ROV นะ
เนื่องจากว่าเอลสูเป็นตัวที่บางมากๆและเพนเข้าไปอย่างนั้นนะครับพยายาม flick ออกมาและออกได้เรียบร้อยครับใช้ ulti กระโดดออกไปทางฝั่งของเอลสู และเก็บไปในตอนนี้ทำให้สกอร์อยู่ที่ 12-8 กันเลยทีเดียวครับ
วันนี้ยังคึกคักนะคะเราก็
โอเคครับขออนุญาตแจ้งหมายเลข
อีกสักครู่นะคะ
น้องๆด้านล่างนะครับทีมวิกฟีเวอร์และทีมวิชนะครับวิชจะอยู่
อีกสักครู่เราก็จะปิด วิกแล้ว <laughs> สำหรับคืนนี้นะคะ
เลขทีม วีเวอร์จะอยู่
ฮะ
blue team นะครับหมายเลขห้อง
มีกิจกรรมทุกคืนนะคะมีกิจกรรมทุกคืนค่ะ
แต่ว่านะคะตอนนี้นะคะรู้สึกว่า
435165 ครับ
เราต้อง
ท่านผู้ชมนะคะหรือว่าคนที่มาเยี่ยมชมงานเนี่ยจะคึกคักมากถ้าปิดวิกนี้จะยังไง
หัวหน้าครอบครัวไม่มารู้สึกเสียดายยังไง
รู้สึกว่าวันเสาร์นี้คนเยอะใช่
งานใหญ่อะเดินให้มันคุ้มสัก 4-5 รอบ
อากาศดี
อากาศดีจนหนาว อากาศดีนะ
อากาศโคตรดีอะเมื่อเช้านี้แบบฝนตกไม่ได้ออกบ้านไปไหน
มันเป็นแบบเย็นๆใช่ ไม่ได้ออกไม่ได้ล้มเลิกทุกทริปเลย
ใช่
หนาวมากเลย
นี่รู้สึกใส่เสื้อกันหนาวตอนหน้าร้อนเลย
ใส่เสื้อกันหนาวว่าจะเอามาอยู่แต่เอาไปเอามารู้สึกหนาวอะหนาวจริง
<laughs> เลยไม่ได้ใส่มา
ๆตอนแรกนึกว่ามันจะโอ้ไม่น่าจะไม่หนาวแล้วล่ะ ดูให้เดินดูเรื่อยๆนะบรรยากาศงานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อวันที่ 9 น่าจะมีถึงวันที่ 13 มีนานะ กี่วันวะ 7 8 9 10 11 วันมั้งไม่รู้เหมือนกัน งานค่อนข้างใหญ่อยู่ ได้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆแล้วก็ออกงานแรกเลยนะ
ประจำปี 24 นะครับภาพบรรยากาศที่จารึกไว้ในนิตยสารได้ที่ห้องประชุมหอประชุมหอสมุดนะครับห้องสมุดประชาชนขออภัยครับ
รูปกลับมาไหม
ห้องสมุดประชาชนมีอยู่2จุดนะครับจุดเดิมที่บริเวณด้านข้างโรงพยาบาลหนองคายยังเปิดบริการอยู่แล้วก็จุดใหม่ที่ศูนย์ราชการนะครับก็เปิดบริการแล้วเช่นกันนะครับ
ถ่ายรูปกลับมาไหม
หลังจากเสร็จสิ้นการแสดงตำนานสงครามปราบกบฏฮ่อแล้วเนี่ยนะครับนักแสดงแต่ละท่านก็จะได้ถือโอกาสร่วมบันทึกภาพกับท่านผู้ชมทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคณะผู้ปกครองคณะครูอาจารย์ที่ได้เดินทางมาให้กำลังใจน้องๆนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับครูบาอาจารย์นะครับที่ร่วมส่งน้องๆมาเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นคอยควบคุมการซ้อมนะครับคอยดูแลควบคุมการแสดงจวบจนเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับในแต่ละค่ำคืนนะครับเป็นข้อกังวลเหลือเกินครับท่านนายกยุทธนาศรีตำรวจพร้อมทั้งคณะนี่นะครับก็ติดตามการรายงานตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการรายงานแจ้งเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆและรายงานจากหน่วยงานอื่นๆนะครับเพื่อที่จะให้รับทราบว่าพี่น้องคณะนักแสดงลูกหลานพี่น้องเราชาวหนองคายเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับเดินทางกลับโดยปลอดภัยเราอาจจะไม่ทราบหรอกครับแต่พอห้วงระยะเวลาผ่านพ้นไปหลังจากเสร็จสิ้นการแสดงแล้วในห้วงระยะเวลาหนึ่งไม่ได้มีแจ้งเหตุใดๆเข้ามาท่านก็มั่นใจครับใน
ให้ดูนะ คนโคตรเยอะเลย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายและคณะก็มั่นใจว่าลูกหลานชาวหนองคายเราเดินทางกลับโดยปลอดภัย
ไป
หลังจากนั้นก็น่าจะเป็นภารกิจหน้าที่ของเจ้าที่ส่วนอื่นๆต่อไปตามลำดับนะครับ
เดินต่อ อ่ะ
ฝากประชาสัมพันธ์มาเช่นกันครับในการแข่งขันกีฬา
เออเห็นไหม สะดวกไหม
ในทุกประเภทกีฬาครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายร่วมกับกกท.และชมรมกีฬาต่างๆครับได้จัดขึ้นในช่วงฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อครับมีการ
เห็นกล้องข้างหน้าเลยไหม จับตรงนี้ก็ได้
แสดงการละเล่นกีฬาบางประเภทนี้นะครับได้มีความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ได้
ก็
มาแสดง
เดินไปเรื่อยแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรอิ่มแล้ว
ความต้องการที่อยากจะร่วมกิจกรรมกันมากมายเลยทีมเยอะมากเลยนะครับแต่ละทีมนะครับแต่ละประเภทกีฬาต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับจึงทำให้เวลาล่วงเลยไป
เอ็มมึงเตรียมเจอแพนด้าเก๊ได้เลยเอ็ม
พอเวลาล่วงเลยไปอาจ จะไม่ตรง
อะไรนะ
เฮีย
ตาม
เอ้ยไปดูรองเท้าด้วย
รองเท้า
รูปแบบของการเล่นกีฬาบ้างต้องขออภัยด้วยแต่เนื่องด้วย
เฮ้ยได้เวลามาดูรองเท้านะครับ
รองเท้าอะไรรองเท้าเลย
มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจที่จะส่งทีมนะครับเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมากเลยนะครับต้องขอประทานอภัยด้วย
รองเท้าไง ตอนไปกรุงเทพรองเท้าเราได้รองเท้าแท้มา ราคา 950 บาท นี่กูไม่ดูนะ
ทุกประเภทกีฬา
อันนี้ก็เหมือนโซนตลาดบ้านเรา
เออเหมือนโซนตลาดนัด
ก็ไม่มีอ่ะไม่มีอันนั้นอ่ะ ไม่มีพวก ที่เราเล่นกันไม่มี
เนี่ย
ไม่มีบาเลนเซียกานะของปลอม
โว้เดี๋ยว ขอจอดก่อนนะคนเยอะมาก ตรงนี้คนเยอะมาก คือมันถามว่าจะกินอะไรอีกไหม <laughs> อิ่มแล้วล่ะมีแต่เดิน คนเยอะแต่ดีแล้วอากาศมันไม่ร้อนเนาะ
เออใช่
คนแน่นมันก็อุ่นหน่อย
ชื้นหน่อยชื้นหน่อย
เอออุ่นๆด้วย
ชื้นอุ่น
เออดูบรรยากาศ
แล้วว่าโฟดีมากเลย
เออใช่
หลังจากที่ท่านซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ 20 บาทเดินตรงเข้ามาเลยนะครับ
แต่ถ้าหน้าร้อนตอนนี้ร้อนก็คือ คนเยอะจริงๆนะ
หลอดบอกเลยบางคนอาจจะ
แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเหงื่อจะออกอะตอนนี้นะ
โอ้ยเหี้ยสอยดาวไปโรบอไซค์ด้วย
ฮะ ใส่ดาว
สอยดาวมียันมอไซค์
นะบางคนอาจจะ
มีแต่เราไม่ได้หรอก
ข้างในเป็นอะไรอย่าเพิ่งเปิดนะฮะเรามีเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดเปิดแล้วได้รางวัลใหญ่ก็ถือว่าเป็นโมฆะเลยนะฮะ
ใช่ครับให้เจ้าหน้าที่เราเปิดให้นะครับเราจะมีรางวัล
คนเยอะ
สอยแดง
เป็นรางวัลบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยนะครับรางวัลของไข่ก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเอาไปใช้ให้หอมๆเลยนะครับ
แน่นอน ถือว่าเป็นการวัดบุญด้วยนะ ถือว่าเป็นการวัดบุญนะฮะว่าเอ๊ะปีนี้เนี่ยนะถ้าเกิดเราได้มาแสดงว่าเราจะอยู่ไปทั้งปี ถ้าเกิดได้น้ำยาปรับผ้านุ่ม
คือ งานมันยาวอยู่นะ
ใช่ไหม
ยาวเราต้องพ้นตรงนี้ก่อนนะ เออ ดูสิดูคนดิ คิดว่าจะซื้ออะไรกินอีกไหม <laughs>
ไม่น่าซื้อเลย
เออมีแต่เดินดูเฉยๆเนาะ
ได้แค่เดินดู
เออ
อันนี้ผมช้อปปิ้งโดยตาแล้วเนี่ย
ใช่ช้อปปิ้งได้ต่างกันแต่ไม่มีเงิน
ใช่
เราคอเดียวกันอยู่อะตอม
ใช่
เออ ชอบไปแต่ไม่มีเงิน เออ
ช้อปปิ้งโดยตา
ใช่ คนเยอะนะ
เอา
อ่า
เอารองเท้าเลยตรง
นะ
เอาอีกแล้วรองเท้าอีกแล้วแต่ก็ไม่ดูไม่ใช่รองเท้าอันนั้น
ไม่ละ เออไม่
รองเท้าแตะ
ที่ผ้าใบไม่ดู
ของ
ถ้าไป
เอ้ยมีอยู่ว่ะดูวะ
ได้เหรอดูไหม
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย แล้วแต่ทุกคนเลย
อะไรเหรอ
เราอยากดูแต่เรา <laughs> กลัวห้ามใจไม่ได้ ทำไมบี้เดอะสกาไม่มาวันนี้วะ
นั่นดิ
เออ เนาะ
อากาศก็ดีเลยนะ
ใช่ ดูคนเยอะจริงๆนะ ให้ดูแล้วกันว่ามันเยอะแค่ไหนดูนะ เออ เยอะต้องเยอะจนต้องอยู่แบบนี้เหรอ เชี่ยแว่นตายแล้วนี่ อันนี้ก็เสื้อผ้า เสื้อผ้าดึงดูดใจดึงดูดตา ดู หรือว่าหายไปไหน
เอ็มไปซื้อฟิล์มอีกเอ็ม
ฮะ
เอาดิฟิล์มแล้วติงโฟนไม่ใคร
พ่อมึงอ่ะ
ไม่เชื่อกูไม่เป็นไปได้อาจจะมีได้เลย
เป็นไม่ได้
ยังก่อน
ขนาดกูมาเดินครั้งที่แล้วเพลงบิวจัด
ฮะ
เพลงบิวจัดเพลงบิวจัด
<laughs> โตเกียวดิฟโตเกียวดิฟ
ไม่เหมาะกับร้านเลย
เออ เนี่ยเดี๋ยวเราสั่งนะ
ตัวไหนเลือกดูก่อนได้นะคะ
ราคาตัวละ100คือเอา
เฮ้ยสีขาวเลย
หมูก็มีเม่นก็มี
มึงออกไปจากความคิด
ต้องเลี้ยงเม่นเนี่ย
ชอบเลี้ยงเม่นไหมเม่นละ
เม่น
มึง
มีเงินหรือเปล่า
ถ้ากูมีกูซื้อให้มึงได้แต่ระวังมึงเลี้ยงเม่นแล้วหนามมันยิงใส่มึง
ถ้าเจอร้านที่ไหน
โอ้ โอ้ลงเม่นตายแล้ว
ฟอร์ม
ที่หมายถึงแว่นตากันแดดประมาณ14แบบนั้นไหม
นี่ประมาณนี้ ประมาณเท่านี้แหละ
แต่ประมาณนี้
ใช่ไหม
มี
โอเคเอามาด้วยพอดี
ได้ โอ้มีแต่สิ่งล่อตาว่ะโอ้ยหนอนเนาะไม่กูเพิ่งเสียเงินไปก้อนใหญ่อยู่วันนี้
กับมือเพียงกับมือ
เออ แต่ว่ามันคุ้มค่านะ ใช่ ไปเดินดูเรื่อยๆนะฮะทุกคน
นี่เราเดินถึงปั๊มยัง
มันเห็นป้ายตรงนั้นไหมน่ะตรงที่เสาน่ะสุดประมาณนั้น
ซื้ออะไรดีวะ
ไปเรื่อยๆนะ เอา
ทุเรียนโอ้โห
ชั่นเตียนอ๋อ หอมใช่ปะหอมทุเรียน ไปเรื่อยๆนะทุกคน ทุกคนดู เนี่ย ถึงตรงนี้คนก็จะโล่งๆอยู่ก็พอเดินได้ไม่ถึงกับเบียดมากเนาะ
เออใช่
เออ
เอาง่ายเหมือนรถติดเลย
ใช่รถติด
เดินนี่เนี่ย เออนี่ไงเฮ้ยอยากรู้อ่ะ <laughs> ปั๊มน้ำมันเขาจะขาดรายได้หรือเปล่าวะเพราะเราบล็อกทางอ่ะปั๊มน้ำมันเขาจะขาด
<laughs> ใช่ ดู
ขาดรายได้อาทิตย์หนึ่ง
ได้แต่ช่วงแบบกลางวันประมาณ4 โมง 5 โมงเริ่มปิดแล้ว แค่เฉพาะช่วงนี้แหละ
ซิม
ตรงนี้เริ่มจะโล่งแล้วนะ หูฟัง accessory โทรศัพท์ไม่เอา เนี่ย งานก็จะประมาณนี้นะ คือมันดีหน่อยว่าวันนี้มันไม่ร้อนมาก มันไม่ถึงกับร้อนล่ะ
กูว่ามันไม่ได้สุดผมว่าไม่ได้สุดขนาดนั้นนะผมว่ามันไปอีก
ยังมันสุดแล้วกูมาทุกปี เออ คือวันนี้มันไม่ร้อนมันคือโชคดีมากเลยวันนี้ ปกติจะร้อนเดินแป๊บเดียวเหงื่อออกแล้ว
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยเอาดิ
เออ วันนี้คือมันเย็นไง ไม่ร้อนเลยไม่ถึงกับร้อนเลย
ใช่
คิดว่าร้านนี้จะมี
เนาะ เนาะติ๋วเนาะ เห็นไหม
ถ้ามีจะไม่
ทักทายพี่ติ๋วหน่อยพี่ติ๋ว เออ
เอาดี
ล้างโมเดลเราล้างโมเดล
ดูนะฮะ ใกล้จะหมดแล้ว
ไม่สู้กันหรอกกูซื้อโมเดลอาเรียจากสิงคโปร์15 ดอลลาร์เยเค แต่คือไม่ก็เที่ยอะไรไปเจอมีด
ไปเรื่อยๆ
กันฟอนใน
วันนี้ก็ตั้งใจมาแค่เดินเฉยๆแหละ
พอกูซื้อเป็นกล่องที่บ้านแล้วนะเหี้ย
คือไม่รู้จะซื้ออะไรกินแต่ว่าอิ่มแล้วกินชาบูมาเมื่อกี้อิ่มแล้ว
$5 ไอ้เหี้ย500 กว่าบาท
มาเดินเฉยแต่เงินไม่มีนะฮะทุกคน
ยิงนัดเดียวยิงหัวแม่งปิวไอ้สัตว์
ปิวโคตรไกล
ใช่ไหม
เดินเฉยๆแต่ไม่มีเงินอิ่มแล้วด้วย
ใช้ตา
เอา ช่างหายไปแล้วช่างเตียงจอดเปิดไฟเลี้ยวจอดเนี่ย นั่นไง อ๋อนั่นไง เราต้องตีไฟเลี้ยวด้วยไง เอาไปตา ช่างแจงมาหาเราอยู่นะ กลับ ไป
กลับปะ
วนกลับแล้วเพราะมันสุดแล้ว มันหมดแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว ดู
ดูสโมกพี่ดี
ทำมาเลย
อยากได้ของใหญ่ต้องจัดการเลยฮะ
เอาดิ ไม่เย็นเหรอ มา เอาไอ้สัตว์ไม่มีควันได้ไง
ของเย็นไปครับของเย็นจะมีตู้เย็นนะครับ แต่ว่าเล็กกว่าตู้เย็นนิดนึงนะครับกับพัดลมเบอร์20ครับ
เร่งๆรีบๆเดี๋ยวก็น่าจะกลับแล้วเดินแค่นี้แหละ เดินพอย่อย
สองก็ได้ยังกินอยู่เลย
กำลังเมาควันอยู่ ช่างเตียนล่ะ ช่างหายไปไหนละ แมงทอด
อันนี้ดูดพอร์ตนะครับ ต้องอย่างนี้เหรอ เรามึงพ่นควันทำไม มึงอยากดูดพอร์ตขนาดนี้เหรอ มึงพ่นไม่หยุด ใส่ควันไง
เออ ควันออกปากนะเมื่อกี้นี่ เหมือนควันมันกดเข้าไป เหมือนควันมันบีบ
ไอ้หัวไอ้ท่อนแน่นท่อนยาวๆนะ
รู้สึกปวดปวดลิ้นนิดนึงนะเมื่อกี้นี่ เออ ปวดลิ้นนิดนึงเหมือนมันบีบลิ้นเมื่อกี้น่ะ
มันเหมือนแบบลิ้นผมลอยได้อะ
ใช่ไงมันพอเราจะปิดปากมันก็ดันออกมา เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมาควันยังไม่หายวะ
เออมันลิ้นลอยได้
ใช่ เหมือนเราแบบเราปิดปากแล้วมันดันออกมาควันมันดันออกมา
คือกูนี่นะเนี่ย ฟ้องกันนะมันชื่อว่าทอมบิลดิ้งอ่ะ
โอ้ ดูดิ
โอ้
คนรถติดแล้วเราต้องแถวตอนเรียงหนึ่งแล้ว
ตอนนี้รู้สึกลิ้นลอยได้
ใช่ เราต้องแถวตอนเรียงหนึ่ง
เออลิ้นแบบ
โอ้ปวดลิ้นอยู่นะนิดนึง
มันแสบลิ้น
แสบนิดนึงแสบแสบปวดปวดเพราะเราปิดปากแล้วควันมันดันออกมาเราต้องพ่นออกมาไงเออ
ตังค์เท่าไห
หมดแล้วอ่ะ
เขาคนเสนอนี่เขามาหน้างานเลยพี่
คืองานใกล้จะสุดแล้วก็มีแค่นี้แหละงาน เรามาเดินเฉยๆ มาเพื่อเดิน
ต้องการกินน้ำเปล่ามากเลยตอนนี้เฮียลิ้นกูแสบที่หายแล้ว
โซนของเล่น
100%และลูกชิ้นปลา 100%อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกเราขายเพียงไม้ละ 3 บาทครับไม้ละ 3 บาทมาลองชิมกันได้เลยครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลอง
อร่อยแล้วก็สะอาด
พี่กินฟรีไหม
กินฟรีนอะไรอยู่ในอีก
โอ้ลิ้นผมชาแล้ว ลิ้นชาเลยเนี่ย
ชาแล้ว
ดูดไม่ได้เลยเนี่ย คือชาต้องวิ่งดูดไอ้ที่
โอเค งานอนุสาวรีย์ก็มีประมาณแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเยอะละ เจอกันงานหน้าบุญน้ำมงอีกประมาณ อาทิตย์กว่าๆบุญน้ำมงบ้านเรา <laughs> โอเค อันนี้เป็นถนนอาหาร ใช่ถนนอาหาร โอเค อันนี้
ลิ้นไหม้เลยเนี่ย
โอเคครับ เจองานน้ำมงคลิปหน้า EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีลาละ เจอกันบุญน้ำมง